สถิติแสดงจำนวนโรงเรียนบ้านตะโกตาเน่นะคะอ่าโรงเรียนบ้านตะโกตาเน่นะคะ จะมีตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงอาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ จะมีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด คนนะคะ แบ่งเป็นหญิง หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ชาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนนะคะ อ่าคุณครูประจำชั้นนะคะ ก็จะมีชั้นอนุบาลจะเป็นครูดาวเรือง ชั้นอนุบาลสองจะเป็นครูเพียงพร ชั้นป หนึ่งคุณครูชัชดาพรนะคะ ชั้นป สองคุณครูนิรมน ชั้นป สามคุณครูสารพี ชั้นป สี่คุณครูวาริน ชั้นป ห้าคุณครูเพนพรนะคะ ชั้นป หกคุณครูประยูน อ่า ชั้นม หนึ่งนะคะ ก็คือดิฉันเองนะคะ คุณครูจุรีพรนะคะ ชั้นม สองนะคะ คุณครูมนทาทิพย์ ชั้นม สามนะคะ คุณครูศรีศักดิ์ค่ะ นะคะ นี่เป็นบุคลากรนะคะ ภายในโรงเรียนบ้านตะโกตาเน่ค่ะ สำหรับผู้อำนวยการนะคะ ก็คือท่านผอ.ณรงค์ศรีลีนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะโกตาเน่นะคะ ที่มาปรับเปลี่ยนภูภูมิทัศน์ของโรงเรียนบ้านตะโกตาเน่ให้ดีขึ้นนะคะกำลังจะพัฒนาไปสู่โรงเรียนที่ จะ เอ่อ ค่ะขอบคุณค่ะ